อ้าวกลับมาแล
ร้อ้นสุดๆเลยร้อนสุดๆร้อนสุดๆอยู่เต็นท์กลางเต็นท์ใหญ่
ว อุ้ยเป็นตาอบเนาะ
โอ้ยมองมาแห้งเหือซาซาซา
จะห่มผ้ายังบ่แห้งเลย
เนี่ย
กางเต็นท์ที่รถแข่งอีก
บอกบอกบอกคนยัง สี่ร้อยห้าร้อยนะ
อู้
รับผัก
อ้าว บ่ว่าฮ้อนแต่ว่าอ้วนนะที่หลวงพ่อ
ฮ้อนเบิด
ร้อนตัวเอียงก่อนร้อนทั่วทั่วภาคเลย
ใช่ใช่ใช่ อุณหภูมิร้อนสุดๆเลย สามสิบหกสามสิบเจ็ดสิบแปดองศาเรื่อยๆนะ
เมื่อวานช่วงบ่ายหนูเปิดเบิ่งสามสิบเก้า
เออแม่ที่นั่นเหรอ คุณโยมมา เอาปัจจัยมาจากสวนหลวงพ่อหน่อย
ของที่ระลึกครับที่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 ถาดนี่คนละใบครับนี่
คนคนคนอะไร คนละใบ
แดงๆนี่ครับเชิญหยิบเลยครับ
สาธุสาธุ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
สาธุสาธุวันนี้คุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์จะมาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพีติโย
วิวา
วิวัช
จันโตสัพพะโรโค
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
ที
กายุโกภวะอภิวา
ทนา
สีเหียสเนียจังบุตตาป
ปัจจายโน
จา จัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
อายุวัน
โนสุขังภาลังสา